ท่านใดที่ต้องการเปลี่ยนใบตัดหญ้าหรือถอดใบตัดหญ้ามาทำการฝนคม ลับคม ก็ง่ายๆครับสำหรับวิธีการให้นำประแจครับ หรือคีมล็อกครับ หรือบล็อกก็ได้นะครับ มาทำการหมุนโดยการหมุนตามเข็มนาฬิกาครับ ตามเข็มนาฬิกานำน็อตออกนำถ้วยออก นำใบตัดออกแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเศษหญ้าที่ติดอยู่ออกได้เลยครับ และนำใบตัดชิ้นใหม่ที่มีความคมใส่เข้าไปเลยครับ วางใบตัดหญ้าวางถ้วยครับ แล้วก็ใส่น็อตครับ โดยการใส่น็อตให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ เมื่อทำการหมุนทวนเข็มนาฬิกาเรียบร้อย ก็ใช้ประแจบล็อกหรือคีมล็อกครับ อัดแน่นบริเวณน็อตขันให้แน่นแบบนี้ครับ เมื่อ อัดแน่นเสร็จเรียบร้อย ก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย วิธีง่ายครับสำหรับการเปลี่ยนใบตัดหญ้า ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ